สบายดีเมื่อนี้การมาอยู่กับซองเดือดขิงเส้นเกาเ้นเคยเนาะเมื่อนี้ค่อยกล้าบ,บ่มียอย่างไยจะมาสอนวิธีเซกเอดี AD ของเขาว่าไอดีของเราเป็นของประเทศอย่างเนาะเป็นของลาวของไทยเกาหลีหรือว่าอนะินโดเนาะหรือว่าประเทศอื่นๆเนาะมันกลามีวิธีเซกแล้วขอเพียงประเทต,ต่างค่อยกลาสามารถกลไปเซกไอดีของเราเป็นของประเทศอย่างก่อนอื่นเนาะก่อนทีเขาไปบูงคิวกลาฝากกดไลค์เนาะกดซับสไคร กดแจ้งแจ้งเตือนหนาะจะบกผาดคลิประต่อบไปของดีครัเข้ามาเบิ้งคลิปกันเลยเนาะอันดับแรกให้เอาเข้าไปที่ Google แล้วให้เอาพิมพ์คําว่าโคนามิให้พิมพ์คําว่าโคนามิเนาะเราจะเข้าไปที่เว็บโคนามิก่อนหลังจากนั้นให้เอาแตะไปที่อตุวแรกเลยไมโคโนะมิ ami. แล้วมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้เนาะแล้วให้แตะไปที่ล็อกอินไมโคโนะมิตัวที่เป็นหัวพวกโคนเลยเลยเนาะแตะเข้าไปเลย มันจะเด้งขึ้นมาหน้านี่ก็ให้เห่าใส่อ e ีเมลและรหัสไอดีของเห่าให้เห่าใส่เข้าไปเลยขั้นตอนนี้ค่อยจะข้ามไปเนาะเพราะว่าค่อยจะใส่รหัสอ e ีเมลของคอยเข้าไปหลังจากทุกคนใส่รหัสและอ e ีเมลไทยถังเึงเนาะให้เลื่อนลงมาแล้วให้ไม้ไม้ติ๊กเนาะตามสติกเกอร์ตัวที่หนึ่งสติกเกอร์เป็นตัวใดแล้วมันให้ไม้ติ๊กเนาะ คือของคอยสติกเกอร์เป็นตัวนี้ค่้ยก็จที่เป็นหม่ตัวนี้เนาะติ๊กสองเท่อแล้วก็กดล็อกอินเข้าไปเลยให้กดล็อกอินเข้าไปเลยเนาะแล้วมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้แล้วให้หเหาเลื่อนลงมาแล้วแตะไปที่ตัวทําอิดเลยเนาะไปที่ตัวทําอิดเลยกดเข้เาไปมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้เนาะหน้านี้ก็ให้เหา่าเข้าไปเบิ้งเลยตัวนี้ตามที่ลูกสอนเดี่คอยซีเข้าไป,ไอ,อปไอดีของคอยแม่นเป็นของ ID ดีไทยแลนด์เนาะเป็นของไทย ถ้าพวกเจ้าเป็นของญี่ปุ่นมันก็จะเขียนของญี่ปุ่นจะเขียน J-Pen เนาะของลาวมันก็จะขเขียนชื่อของลาวอยู่นี่เนาะสําหรับการซิกไอดีกาจะมีประมาณนี้เนาะสําหรับใครที่ว่ายัางบูฮูตัวไหเรียกว่ายัางบ่เข้าใจการเซทเข้ามาถามเพิ่ม,เต,มเติมได้เนะาะคอยก้าจีพร้อมตอบทุกทุกคนเนาะแต่หากว่าเซตเข้ามาถามรายละเอียดสําหรับท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์เนาะกด subscribe กดกระดิง่ง ก็จะประพาดคลิปต,ต่อไปของค่อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก็น่าเขาขอบใจ